สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ เป็นเรื่องขุมทรัพย์ทางธรรมชาติของบ้านเรานี่เอง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเทศไทยเรานี่มีแหล่งธรรมชาติสวยๆ งามๆ เยอะมากจริง ๆ นะคะ
ครับ ทั้งภูเขา น้ำตก ถ้ำหรือแบบภูมิประเทศแปลกๆ ตาสวยๆ นี้เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งมันเป็นมรดกที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ
จริงค่ะ แต่ละที่ก็มีความพิเศษเฉพาะตัวมากๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องความสวยงามด้วย เป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยค่ะ
ใช่ครับ และการคุยกันแบบเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ เราจะอิงจากข้อมูลหลักที่เป็นรายงานล่าสุดเลย คือผลการประเมินคุณภาพสิ่งแวดล้อมแหล่งธรรมชาติของประเทศไทย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ครับ มาดูกันว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ซึ่งจริง ๆ เรื่องการอนุรักษ์แหล่งธรรมชาติพวกนี้เนี่ย ก็มีประวัติความเป็นมาค่อนข้างยาวนานนะคะ ต้องย้อนไปถึงมติครม.ปี2532 นู่นเลยค่ะ
อ๋อ ที่ประกาศแหล่งธรรมชาติอันควรอนุรักษ์เยอะๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขาประกาศไว้ 263 แห่งใน 65 จังหวัดเลยนะคะ เพราะว่าเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ความเปราะบางของแหล่งแหล่งนี้ค่ะ
แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามันก็มีบทเรียนจากอดีตเหมือนกันที่ว่าการอนุรักษ์ยุคแรก ๆ อาจจะยังไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร
อืม ใช่ค่ะ คือปัญหาหลักๆ เลยก็คือการขาดการมีส่วนร่วมจากคนในท้องถิ่นนะคะ พอทำแบบสั่งการจากส่วนกลางลงไปอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยยั่งยืน
อ๋อ เข้าใจครับ การมีส่วนร่วมนี่สำคัญจริง
สำคัญมากๆ ค่ะ เพราะว่าแหล่งธรรมชาติพวกนี้ถ้ามันเสียหายไปแล้วเนี่ย การจะฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมมันยากมาก หรือบางทีก็คือทำไม่ได้เลยนะคะ
ๆ ครับผม ที่ว่าแหล่งธรรมชาติจริง ๆ มีการแบ่งประเภทไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เห็นว่ามีถึง 10 ประเภทเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งเกาะแก่งชายหาด ภูเขา ถ้ำ น้ำตก ซากดึกดำบรรพ์แล้วก็มีพวกธรณีสัณฐาน โป่งภูร้อน แหล่งน้ำต่างๆ เยอะเลยค่ะ
โหเยอะจริง ๆ แต่ว่าเพื่อให้การคุยของเราวันนี้มันลงลึกชัดเจนขึ้นนะครับ เราจะขอเน้นไปที่ 4 ประเภทหลักๆ ที่มีข้อมูลการประเมินล่าสุดในปี 2567 จากรายงานที่เราอ้างถึงเมื่อกี้นะครับ ครับ มีประเภทไหนบ้างครับ
ก็จะมีธรณีสัณฐานและภูมิลักษณะวันนา ภูเขา น้ำตก แล้วก็ถ้ำค่ะ 4 ประเภทนี้เลย
โอเคครับ ชัดเจน งั้นเรามาเริ่มสำรวจข้อมูลกันเลยดีกว่า เป้าหมายวันนี้คือทำความเข้าใจสถานภาพปัจจุบันของ 4 ประเภทนี้ รวมทั้งความท้าทาย และก็แนวทางการดูแลรักษาด้วย
ได้เลยค่ะ เริ่มจากภาพรวมของการประเมินก่อนนะคะ เขาจะมีเกณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมาตามพรบสิ่งแวดล้อมปี 35 นะคะ
ครับ เกณฑ์นี้มีไว้ทำไมหรอครับ
คือหลักๆ ก็เพื่อเป็นเครื่องมือให้หน่วยงานในพื้นที่ เขาใช้ติดตามแล้วก็จัดการแหล่งธรรมชาติได้แบบเป็นระบบมีมาตรฐานเดียวกันค่ะ
อ๋อ แล้วเกณฑ์ที่ว่านี่มันวัดจากอะไรบ้างครับพอจะสรุปง่ายๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หลักๆ เลยมี 4 ด้านค่ะ ด้านแรกคือดูองค์ประกอบเดิมของระบบนิเวศกับสิ่งแวดล้อม 2 คือดูเรื่องความสวยงาม โครงสร้างทางภูมิสถาปัตยกรรม
ครับผม
3 คือดูประโยชน์ที่เราได้รับจากธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าบริการจากระบบนิเวศนะคะ แล้วก็ 4 คือดูประสิทธิภาพการบริหารจัดการในพื้นที่นั้นๆ
แล้วผลที่ออกมาล่ะครับ 7 จาก 334 แห่งใน 4 ประเภทที่เราจะคุยกันนี่ สรุปออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ภาพรวมดีไหมหรือว่าน่ากังวล
ถ้ามองภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะคะ ถือว่ายังค่อนข้างดีค่ะ ส่วนใหญ่นี้อยู่ในเกณฑ์ดีเลย อย่างประเภทธรณีสัณฐานเนี่ย ประเมินไป 68 แห่งได้ดีหมดเลยนะคะ
โห ดีทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ส่วนภูเขาประเมิน 66 แห่งก็มีถึง 65 แห่งได้ดี มีแค่แห่งเดียวที่ได้ปานกลางก็คือเขาเก้าเส้นที่สงขลาค่ะ
ฟังดูดีมากเลยนะครับ แล้วน้ำตกล่ะครับ เห็นว่าประเมินเยอะสุดเลยตั้ง 144 แห่ง
น้ำตกก็คล้ายๆกันค่ะ 143 แห่งได้ดี มีแค่แห่งเดียวเหมือนกันที่ได้ปานกลาง คือน้ำตกทาราลักษ์ที่ตาก
อืม ก็ยังดีอยู่
แต่มีจุดที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะต้องจับตาดูกันเป็นพิเศษหน่อย ก็คือประเภทถ้ำค่ะ
ถ้ำล่ะครับ เป็นยังไง
จาก 56 แห่งที่ประเมินนะคะ พบว่ามีถึง 13 แห่งที่ได้แค่ระดับปานกลาง ในขณะที่ 43 แห่งได้ดีค่ะ
โห เกือบเกือบ1ใน 4ของถ้ำที่ประเมินได้แค่ปานกลางเลยเหรอครับ สัดส่วนนี้สูงกว่าประเภทอื่นชัดเจนเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่อนข้างชัดเจน
แสดงว่าถึงแม้ภาพรวมส่วนใหญ่จะยังดี แต่ถ้ำนี่น่าจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
อาจจะมองอย่างนั้นได้ค่ะ
งั้นเรามาลงรายละเอียดทีละประเภทกันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ธรณีสัณฐานและภูมิลักษณะวนาก่อนเลย อันนี้คืออะไรกันแน่ครับ ฟังดูชื่อยากนิดหนึ่ง
ฮ่าฮ่าอธิบายง่ายๆก็คือ ลักษณะทางธรณีวิทยาที่มันโดดเด่นแปลกตาสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกตามธรรมชาติ
อ๋อ พอจะนึกภาพออกครับ
ค่ะ ตัวอย่างที่น่าจะคุ้นๆกันก็เช่น แพะเมืองผีที่แพร่ หรือว่าหินสามวาฬที่ภูสิงห์บึงกาฬ
อ๋อ หินสำวานดังมากครับ
ใช่ค่ะ หรือจะเป็นเขาตะปูที่พังงาแบบนี้ก็ใช่ค่ะ พวกนี้คือตัวอย่างของธรณีสัณฐาน
ครับผม สวย ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วผลประเมินออกมาดีทั้งหมด 68 แห่งเลยด้วย
ใช่ค่ะ ทุกแห่งที่ประเมินได้ระดับดี แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีความท้าทายนะคะ คือโดยธรรมชาติน่ะการสึกกร่อนจากลมจากฝน มันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่มันจะช้ามากๆมากๆ
ครับ เว้นแต่มีภัยพิบัติรุนแรง
ถูกต้องค่ะ ยกเว้นแบบมีพายุหนักๆ น้ำป่าไหลหลากหรือดินถล่ม อันนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเร็วได้
แต่ปัจจัยที่น่าจะกังวลกว่า อาจจะมาจากคนหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ปัญหาหลักๆ มักจะมาจากกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ อย่างแรกเลยคือการท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยรอผลกระทบ
เช่น
ก็เช่นการไปขีดเขียนตามหิน การปีนป่ายในจุดที่ไม่ควร หรือบางทีก็เก็บหินสวยๆ กลับบ้านไป อันนี้ก็เจอบ่อยค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็มีเรื่องโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ใกล้ๆแหล่ง เช่นพวกเหมืองแร่ หรือการตัดถนน การทำทางรถไฟ พวกนี้อาจจะมีผลกระทบจากการสั่นสะเทือนได้
ครับ แล้วก็เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การสร้างร้านค้าลานจอดรถ บางทีมันก็ไปบดบังวิวสวยๆ หรือถ้าจัดการไม่ดีพอ ก็กลายเป็นแหล่งทิ้งขยะแหล่งมลพิษไปได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือถึงธรรมชาติจะสร้างมาสวยงาม แต่กิจกรรมมนุษย์นี่แหละที่อาจจะไปกระทบได้ง่าย ๆ เลย ขยับมาดูประเภทภูเขากันบ้าง อันนี้ความหมายค่อนข้างตรงตัวนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือพื้นที่สูงเด่นๆ ที่เราเรียกกันหลายอย่างเนาะ ทั้งดอยภูหรือเขา
ครับ ตัวอย่างเด่นๆก็เช่น
ก็อย่างดอยอินทนนท์ที่สูงสุดในไทย หรือเขาสามเกลอในเขื่อนเชี่ยวหลานที่สวยมากๆ จนเรียกกันว่ากุ้ยหลินเมืองไทย อันนั้นก็นับเป็นภูเขาในความหมายนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ ภูเขาก็ 66 แห่ง ส่วนใหญ่ก็ได้ดี มีแค่เขาเก้าเส้งที่สงขลาที่ได้ปานกลาง สถานภาพโดยรวมของภูเขาส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
ภูเขาส่วนใหญ่ในไทยเราก็ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญมากๆ แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากด้วย การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติถ้าไม่มีภัยพิบัติก็ถือว่าช้าค่ะ
แต่ความท้าทายจากมนุษย์ก็ยังมีอยู่
มีค่ะ แล้วก็มีไม่น้อยเลย
คล้ายๆกับกรณีแรกไหมครับ เรื่องเที่ยวเที่ยวเรื่องโครงการพัฒนา
มีส่วนคล้ายค่ะ แต่สำหรับภูเขาเนี่ยปัญหาที่เด่นชัดมากๆ เพิ่มขึ้นมาคือเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน
หมายถึงการบุกรุกป่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ การบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำการเกษตร ซึ่งบ่อยครั้งก็นำไปสู่การใช้สารเคมี แล้วปัญหาที่มันเชื่อมโยงกันชัดๆ เลยก็คือไฟป่ากับหมอกควัน PM 2.5
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือช่วงหน้าแล้งนี่เห็นชัดเลยค่ะ กระทบเป็นวงกว้างมากๆ
ครับผม
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ เช่นการสร้างเขื่อน สร้างอ่างเก็บน้ำ หรือตัดถนน ซึ่งอาจจะไปกระทบโครงสร้างทางธรณีวิทยา แล้วก็ระบบนิเวศป่าต้นน้ำได้โดยตรงเลยค่ะ
ปัญหา PM 2.5 นี่เชื่อมโยงกับสุขภาพป่าบนภูเขา แล้วก็วิถีชีวิตคนจริง ๆ นะครับ ทีนี้มาถึงน้ำตกบ้างครับ สัญลักษณ์ของความชุ่มชื้นเลย
ค่ะ ประเทศไทยเรามีน้ำตกสวยๆ เยอะมาก อย่างน้ำตกทีลาซูที่ตาก อันนั้นก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ครับ หรือที่แปลก ๆ ก็มีนะ
ใช่ค่ะ อย่างน้ำตกแสงจันทร์หรือที่เรียกกันว่าน้ำตกลงรูที่อุบล อันนั้นก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริง ๆ ค่ะ
ผลประเมินน้ำตก 144 แห่ง ส่วนใหญ่ก็ดี มีแค่น้ำตกธาราลักษ์ที่ตากที่ได้ปานกลาง ความท้าทายของน้ำตกมีอะไรบ้างครับ นอกจากภัยธรรมชาติอย่างดินถล่ม
ความท้าทายสำคัญของน้ำตกที่มาจากมนุษย์นะคะ มักจะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการน้ำแล้วก็พื้นที่รอบๆค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการท่องเที่ยว
อีกแล้วเหรอครับ
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ การท่องเที่ยวที่อาจจะเกินขีดความสามารถในการรองรับนะคะ ก็จะเกิดปัญหาเดิมๆคือ ขยะ น้ำเสีย หรือมีสิ่งก่อสร้างที่ไปบดบังวิว หรือไปกีดขวางทางน้ำไหล
แล้วมีประเด็นเรื่องการดึงน้ำไปใช้ด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าเป็นปัญหาเหมือนกัน
อันนี้สำคัญเลยค่ะ การทำการเกษตรในพื้นที่เหนือน้ำตกเนี่ย บางทีมีการดึงน้ำไปใช้เยอะมาก จนทำให้น้ำตกมีน้ำน้อยลง โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้ง
อ๋อ น้ำเลยแห้ง
ใช่ค่ะ หรือถ้ามีการใช้สารเคมีในการเกษตร มันก็อาจจะปนเปื้อนไหลลงมาในแหล่งน้ำได้อีก
อืม กระทบคุณภาพน้ำไปอีก
ค่ะ แล้วก็ยังมีพวกโครงการพัฒนาต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อป่าต้นน้ำซึ่งเป็นเหมือนแหล่งกำเนิดของน้ำตกนะคะ ถ้าป่าต้นน้ำไม่ดี ปริมาณน้ำคุณภาพน้ำของน้ำตกก็ย่อมได้รับผลกระทบตามไปด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วกิจกรรมที่อยู่ไกลๆตัวน้ำตกก็ส่งผลมาถึงได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เอาละครับ มาถึงประเภทสุดท้ายที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลย คือถ้ำที่ผลประเมินมีระดับปานกลางเยอะเกือบ1 ใน 4เลย
ใช่ค่ะ ถ้ำเนี่ยคือโพรงที่เกิดขึ้นในภูเขาหรือในชั้นดินก็ได้นะคะ อาจจะเป็นถ้ำในภูเขาหินปูน หรือถ้ำตามชายฝั่งทะเลก็มี
ครับ ตัวอย่างเด่นๆก็เช่น
ก็มีถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายที่ดังไปทั่วโลกเลยนะคะ หรือถ้ำพระยานครที่ประจวบคีรีขันธ์ที่ข้างในมีพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์สวยงามมากค่ะ
ครับ จาก 56 แห่งมีดี 43 แล้วก็ปานกลางตั้ง 13 แห่งเนี่ย ทำไมถ้ำถึงดูเปราะบาง แล้วก็มีสัดส่วนผลประเมินที่น่ากังวลกว่าเพื่อนเลยครับ
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้ำเนี่ยเป็นระบบนิเวศที่เปราะบาง แล้วก็อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงมากๆมากๆเลยนะคะ ทั้งจากปัจจัยธรรมชาติเองอย่างเช่นแผ่นดินไหว หรือหลุมยุบ
ครับ
แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่าง คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change นะคะ อันนี้ส่งผลโดยตรงเลยทั้งต่อระบบน้ำในถ้ำกระบวนการเกิดหินงอกหินย้อย แล้วก็สิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นที่อาศัยอยู่ในถ้ำเท่านั้น
โอ้โห ละเอียดอ่อนขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันละเอียดอ่อนมากจริง ๆ แล้วพอมาเจอกับผลกระทบจากมนุษย์เข้ามาอีก มันก็ยิ่งน่าเป็นห่วงค่ะ
ผลกระทบจากมนุษย์นี่ดูจะเป็นตัวเร่งสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบจากมนุษย์ต่อถ้ำนี่มีหลายด้านมาก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องการท่องเที่ยวที่อาจจะขาดการควบคุมที่ดีพอ
อย่างเช่นจำนวนคน
ใช่ค่ะจำนวนคนที่เข้าไปในถ้ำมากๆเนี่ยมันจะไปเพิ่มปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งส่งผลต่อการเกิดหินงอกหินย้อยได้นะคะ ยังไม่นับรวมพฤติกรรมแย่ๆ อย่างการไปขีดเขียน การจับสัมผัสหรือบางทีก็หับเอาหินงอกหินย้อยกลับบ้าน ซึ่งมันใช้เวลาสร้างเป็นพันๆหมื่นๆปีเลยนะคะ
โอ้โห แค่หายใจก็กระทบแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วยังมีการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในถ้ำอีก
อันนี้ก็น่าจะมีส่วนเยอะเหมือนกันนะครับ
มีส่วนมากค่ะ การติดไฟส่องสว่างที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่น สว่างจ้าเกินไป หรือใช้หลอดไฟที่ร้อนจัดๆ มันก็กระทบสภาพแวดล้อมในถ้ำ
ครับ
การสร้างทางเดินคอนกรีต ที่บางทีไปขวางทางน้ำหยด หรือไปทำลายพื้นถ้ำเดิมๆ การจัดการขยะ ความสะอาดที่ไม่ดีพอ พวกนี้กระทบหมดเลยค่ะ
แล้วข้างนอกถ้ำล่ะครับ
อันนั้นก็มีผลค่ะ การสร้างรีสอร์ท ร้านอาหาร หรือถนนใกล้ๆปากถ้ำอาจจะกระทบโครงก้างภูเขาที่เป็นที่ตั้งของถ้ำหรือไปบดบังทัศนียภาพสวยๆของปากถ้ำได้เหมือนกัน
ฟังดูแล้วถ้ำนี่เหมือนเป็น ดัชนีชี้วัดความเปราะบางของธรรมชาติได้เลยนะครับ ปัญหาที่เราเห็นชัดๆในถ้ำมันอาจจะสะท้อนปัญหาการจัดการที่ใหญ่กว่านั้น ในแหล่งธรรมชาติอื่น ๆ ด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าความอ่อนไหวของระบบนิเวศถ้ำเนี่ย มันทำให้ผลกระทบจากกิจกรรมมนุษย์มันเห็นได้ชัดแล้วก็เร็วกว่าที่อื่น อาจจะมองได้ว่าเป็นสัญญาณเตือนถึงแรงกดดันที่เรามีต่อทรัพยากรธรรมชาติโดยรวมก็ได้ค่ะ
น่าคิดครับ พอเราเห็นภาพรวมสถานการณ์ความท้าทายของแต่ละประเภท โดยเฉพาะถ้ำที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษแล้ว ทีนี้แนวทางการอนุรักษ์ที่สำคัญสำคัญควรจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มีหลักการสำคัญหลายอย่างที่ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือต้องกำหนดขอบเขตพื้นที่ของแหล่งธรรมชาติให้ชัดเจนก่อน
ครับกำหนดขอบเขตแล้วไงต่อครับ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือการแบ่งเขตการใช้ประโยชน์หรือโซนนิ่งนะคะ ให้มันเหมาะสม เช่นกำหนดเลยว่า ตรงไหนเป็นเขตสงวน ห้ามรบกวนเด็ดขาด ตรงไหนเป็นเขตอนุรักษ์ทำกิจกรรมได้จำกัดมาก ๆ แล้วก็ตรงไหนเป็นเขตบริการสำหรับอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยต้องคิดถึงผลกระทบต่อส่วนสำคัญที่สุดของแหล่งธรรมชาตินั้นๆ เป็นหลักค่ะ
อ๋อ แบ่งโซนเพื่อให้จัดการได้ตรงจุด
แล้วเรื่องจำนวนคนหรือกิจกรรมต่างๆล่ะครับ ต้องควบคุมไหม
ควบคุมครับ นั่นคือหลักการต่อมาเลย คือต้องมีการประเมินแล้วก็จัดการขีดความสามารถในการรองรับหรือ carrying capacity หรือบางทีก็ใช้แนวคิดขีดจำกัดของการเปลี่ยนแปลงที่ยอมรับได้หรือ LAC
ค่ะ
LAC นี่คืออะไรครับ
ก็คือต้องรู้ว่าพื้นที่นั้นๆน่ะรองรับกิจกรรมหรือจำนวนคนได้เท่าไหร่ โดยที่ไม่ทำให้ธรรมชาติมันเสื่อมโทรมลง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละวัน หรือควบคุมประเภทของกิจกรรมที่จะทำได้ในพื้นที่ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วพวกโครงการพัฒนาต่างๆ ที่อาจจะเลี่ยงไม่ได้ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น ควรจะจัดการยังไงครับ
ต้องมีการกำหนดระยะห่างที่เหมาะสม หรือ buffer zone นะคะจากตัวแหล่งธรรมชาติ เพื่อป้องกันผลกระทบโดยตรง ส่วนการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่เอง ก็ควรออกแบบให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุด
กลมกลืนยังไงครับ
ก็คือใช้รูปแบบที่มันดูโปร่งเบาหน่อย ใช้วัสดุท้องถิ่น แล้วก็สำคัญมากๆ คือต้องไม่ไปกีดขวางกระบวนการทางธรรมชาติ เช่น ไม่ไปขวางทางน้ำไหล หรือการระบายอากาศในถ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
หัวใจสำคัญดูเหมือนเป็นการเคารพธรรมชาติ แล้วก็ลดการรบกวนให้เหลือน้อยที่สุดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วอีกส่วนที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกๆ ฝ่ายเลยนะคะ
ทุกฝ่ายนี้ใครตั้งครับ
ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ชุมชนท้องถิ่นผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวเองด้วยค่ะ ให้ทุกคนตระหนักถึงคุณค่า ความเปราะบาง แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษา
อือหือ
รวมถึงการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพื่อให้การจัดการมันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ซึ่งมันก็วนกลับไปที่ประเด็นเรื่องการมีส่วนร่วมที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะครับ ว่าเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้การอนุรักษ์มันสำเร็จ และก็ยั่งยืนได้ ไม่ใช่แค่การออกกฎเฉยๆ แต่ต้องสร้างความเข้าใจสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การจัดการที่สมดุลโดยที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งจริง ๆ นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ
ครับผมสรุปจากการที่เรามาคุยเจาะลึกข้อมูลรายงานปี 67 กันวันนี้นะครับ ก็ได้เห็นภาพว่าขุมทรัพย์ทางธรรมชาติของไทยเรา ทั้งธรณีสัณฐาน ภูเขาน้ำตก แล้วก็ถ้ำเนี่ยยังคงสวยงามแล้วก็มีคุณค่าสูงมากๆ ภาพรวมคุณภาพสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่ก็ยังถือว่าดีอยู่
ค่ะ แต่
มาก แล้วก็แสดงสัญญาณที่น่ากังวลออกมาชัดเจนกว่าประเภทอื่น ๆ เลย ต้องการการจัดการที่ใส่ใจแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษจริง ๆ
ใช่ค่ะ ผลประเมินที่ออกมาส่วนใหญ่ว่าดีเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราวางใจได้เลย เพราะแรงกดดันต่างๆ มันมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราขาดการวางแผน แล้วก็การจัดการที่ดีพอเนี่ย สถานการณ์มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เร็วมากๆเลยค่ะ
จริงครับ เห็นด้วยเลยครับ และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะชวนให้ลองคิดตามกันสักนิดนะครับว่า นอกเหนือจากการที่เราไปเที่ยวชมสถานที่เหล่านี้ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ซึ่งอันนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราแต่ละคนเนี่ยในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง จะสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างสมดุลระหว่างความสุขที่เราได้รับ จากการชื่นชมธรรมชาติ กับภารกิจในการปกป้องมรดกที่มันสร้างทดแทนไม่ได้เหล่านี้ ให้มันยั่งยืนต่อไปได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ แล้วคำว่าการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนที่เรามักจะพูดถึงกันบ่อยๆ เนี่ยสำหรับระบบนิเวศที่มันเปราะบางมากๆ อ่อนไหวมากๆ อย่างถ้ำหรือแหล่งธรรมชาติอื่นๆ เนี่ย มันมีความหมายในทางปฏิบัติที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
อืม นั่นสิครับ
เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าการที่เราเข้าไปสัมผัสธรรมชาติเหล่านั้นเนี่ย เราไม่ได้กำลังทำลายสิ่งที่เรารักไปโดยไม่รู้ตัว นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบ แล้วก็ลงมือทำไปด้วยกันนะคะ